อายุ สี่สิบสาม ปี ก่อนมีประจำเดือนจะเจ็บท้องและเอวนะคะ มีไข้อาการแบบนี้ผิดปกติบอ
อาการก่อนเป็นประจำเดือน หรือเรียกว่า premenstrual symptom หรือ syndrome ก็อาจจะมีอาการร้อยแปดพันประการ
อืม
เช่น ปวดเมื่อยนะคะ หรือว่ารู้สึกกินข้าวได้ หิวบ่อย กินข้าวไม่ได้
ค่ะ
นอนไม่หลับหรือนอนหลับมากเกินไปนะคะ หรืออ่อนเพลีย ง่วงอะไร เป็นอาการร้อยแปดพันประการ แต่ต้องเป็นอาการก่อนเป็นเป็นประจำเดือน
ค่ะ
และก็หายไปเมื่อเป็นประจำเดือน อาการที่ไม่นับว่าเป็นอาการก่อนเป็นประจำเดือนก็คือมีไข้
ค่ะอ๋อ
นะคะ มีไข้และปวดมากรุนแรงก็คืออาการปวดนะคะ ปวดมดลูกเนี่ยไม่ใช่เป็นอาการก่อนเป็นประจำเดือนนะคะ แต่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรนี่เป็นได้นะคะ ดังนั้นมีไข้ปวดมดลูกอายุตั้งเยอะแล้วนะคะ อายุก็เกินช่วงใกล้หมดประจำเดือนละอายุเรียกว่า
ค่ะ
premenstrual ก็คือก่อนหมดประจำเดือนพบแพทย์การตรวจดูค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่อาจจะเกิดจากการอักเสบติดเชื้อของโพรงมดลูกหรือว่ามีเนื้องอกมดลูกได้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็สรุปว่าควรจะไปตรวจภายในถ้ามีอาการมีไข้และปวดมดลูกก่อนเป็นประจำเดือนนะคะ
รักคืออะไร